สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานแอป SCB easy ผ่านการตรวจสอบใบหน้า โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเดบิต ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้แนะนำจากประสบการณ์จริงของผมเอง ผมได้ทดสอบมาก็ปรากฏว่าใช้งานได้จริงนะครับ ช่องทางในการสมัครใช้งานแอป SCB easy หนึ่ง สมัครผ่านการตรวจสอบใบหน้า สอง สมัครผ่านบัตร SCB หรือว่าบัตร ATM ของท่าน ในกรณีที่ท่านมีบัตร ATM สาม สมัครใช้งานผ่านตู้ ATM ในกรณีท่านมีบัตร SCB หรือว่าบัตร ATM ของท่านนะครับ สี่ สมัครใช้งานผ่านสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขานะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกสมัครแอป SCB easy ด้วยการผ่านการตรวจสอบใบหน้า โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเดบิต ATM โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ สามารถทำที่บ้านได้เลย สิ่งที่ท่านควรมีในการเปิดใช้งานแอป SCB easy ผ่านการตรวจสอบใบหน้า โทรศัพท์สมาร์ทโฟน เฉพาะรุ่นที่รองรับการสแกนใบหน้าเท่านั้นนะครับ และเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์ ตอนที่ท่านไปเปิดบัญชี หรืออัปเกรดข้อมูลล่าสุด บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ และบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อที่จะเอาไว้กรอกข้อมูล หากท่านมีครบแล้ว เรามาสมัครใช้งานแอป SCB easy ด้วยการผ่านการตรวจสอบใบหน้ากันได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ท่านดาวน์โหลดแอป SCB easy จะเป็น App Store Play Store App Gallery ก็ได้นะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เปิดขึ้นมาแอป SCB easy ก็จะถามว่าคุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่ ให้เราตอบว่าใช่ ขั้นตอนที่ สอง ระบุหมายเลขประชาชน ในกรณีที่ท่านเป็นคนไทย ถ้าเป็นชาวต่างชาติให้ระบุหมายเลขหนังสือเดินทาง หรือบัตรต่างด้าว กรอกวันเดือนปีเกิด พศสี่หลัก แล้วกดถัดไป ขั้นตอนที่ สาม เลือกสมัครใช้งานด้วยการตรวจสอบใบหน้า ขั้นตอนที่ สี่ ให้ท่านถอดหมวก ถอดแว่นตา และเลื่อนหน้าอยู่ในกรอบ กดถัดไป แล้วทำตามขั้นตอนยืนยันตัวตน ขั้นตอนที่ ห้า อ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆ แล้วกดยอมรับ ขั้นตอนที่ หก เลือกหมายเลขโทรศัพท์ที่รับ โอ ที พี หากท่านไม่พบเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ให้ติดต่อสาขาเพื่ออัปเกรดเบอร์มือถือ แล้วกดถัดไปเพื่อกรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ ขั้นตอนที่ เจ็ด ตั้งรหัสพิน หก หลัก เพื่อเข้าใช้งานแอป SCB easy แล้วกดถัดไป ขั้นตอนที่ แปด สมัครใช้งานแอป SCB easy สำเร็จ กดถัดไปเพื่อเริ่มต้นการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรก ก็เสร็จสิ้นในการเปิดใช้งานแอป SCB easy ด้วยการตรวจสอบใบหน้า โดยที่ว่าท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่ท่านทำความเข้าใจสักนิดหน่อย ท่านก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับ ก็ปรากฏว่าใช้งานได้จริงๆนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเปิดใช้งานแอป SCB easy ด้วยการตรวจสอบใบหน้า ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ